สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มิ้งก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน อายชิป นะคะ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเลนส์ตาของน้อง Blythe นะคะ ด้วยวิธีที่ทำเองง่ายๆนะคะ โดยใช้มีกาวร้อนนะคะ จะเป็นสีไหนก็ได้ สีดำสีขาวนะคะ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็จะเป็นดินกาวที่เอาไว้ติดเบ้าตาน้องนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถใช้เลนส์ตานี้ได้บ่อยๆนะคะ ของยี่ห้อช้างนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ คะ จับ
If you found the one, you should never give her up.
จับ ดวงตาน้องนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมิ้งจะ
I think it's the way life changes when in love, yeah.
ให้ตัว นี้มันจะง่ายๆอย่างนี้นะคะ โอเค
I surround my soul with the positivity.
เสร็จแล้ว เราทำการลน ค่ะ
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
ลนไป ที่ตัว
These days I don't worry about much.
ตัวนี้กะ กาว อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
I think we should have some more fun.
แท่ง นี้นะคะ จ่อเข้าไปที่ดวงตาน้องเลย ค่ะ
I still dream about the days when we were young.
ค้าง ไว้นะคะทุกคนเห็นภาพไหม อย่างเงี้ ยค่ะ
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
ค้างไว้เลย
Oh, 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 oh.
เห็นภาพไหมคะ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
อย่าง นี้เลยนะคะ ค้างไว้อย่างนี้นะ คะ ให้ตัว
The ones we keep close, we should never let go.
กาวร้อนนะ คะมันแห้ง นะคะ
So tell me who you love, baby.
อาจจะปัดปัดลม เป่าลมอะไรแบบนี้นะ คะ
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world,
ช่วย ให้ มันเร็วขึ้นนะคะ มันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าเป็นวิธีที่แบบเบสิกง่ายๆเลยตอนมิงเริ่มเล่น Blythe แรกๆ มิงก็จะใช้วิธีนี้นะคะ เปลี่ยน อายชิพน้อง ระหว่างรอเรามาเลือก อายชิพ ดีกว่า ผมน้องสีฟ้า งั้นนี้จะเปลี่ยน อายชิพ เป็นสีไหนดีเนาะ โอ้ยมีหลายสีมากเลยค่ะ อุดหนุนน้องๆในกลุ่ม Blythe ครับ สีไหนดีเนาะ สีไหนดีนะ มิ้งเล็งสีนี้ไว้นะ สีนี้ก็สวยนะ ว่าสีนี้สวย สีนี้ก็สวย เดี๋ยวเอาเป็นโทนนี้ดีกว่า ยังไงก็เข้ารอบ สามสีนี้ โทนสีไหนดี อืม วิเคราะห์แล้ว วิเคราะห์แล้ว วอดให้สีนี้แล้วกันค่ะ เอ๊ะ เอาสีนี้ <laughs> อ่ะ มิ้งเช็คก่อนเนาะว่ามันโอเคยัง หลังจากนั้นนะคะ อาจจะเป็นภาพที่ดูโหดร้ายไปหน่อยนะคะ แล้วก็คือเป็นการดึง ดึงปึง ดึง อ่า ตัวแท่งกาวนี้ออก ดึง ดึงออกจาก เขาเรียกว่าดึงเข้าหาตัว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อ่า หลุดแล้วทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยง่ายๆ วิธีเอาออกเนี่ยเราก็แค่เอานิ้วดันออก ไหมคะ แล้วก็ขัดขัดหน่อย มันน้องก็จะสามารถเอาตัว ตัวนี้ไปใช้ได้ต่ออีกนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะมารีวิวการติด อ่า ติดก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ออกมา ออกมา ด้าน อายชิป ทุกตัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นกระดาษปิ้นแล้วก็ใส่เป็นแก้ว แก้วใสไว้เฉยๆนะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแกะกาวก่อน อันนี้สั่งใน Shopee นะคะ ไม่แพง อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาท ได้เยอะด้วย แนะนำให้ แนะนำให้ซื้อช่องทางนี้นะคะ มิงว่ามันสะดวกแล้วมันก็คุ้มดี โอ้ แต่ว่ามันจะเหนียวนิดนึง เป็นเพราะว่ามิงเก็บไว้ที่ที่มันร้อนหน่อยๆแน่เลย มันก็จะยืดๆนิดนึงนะคะ ก็หยิบมาอันนึงค่ะทุกคน นี่ หยิบมาอันนึง ปุ๊บ นะคะ ก็ใส่ทุกอย่างเข้าที่เดิม เสร็จแล้วเอาดวงตาที่เราต้องการนะคะ เอาตัวนี้ปั้นเป็นแบบนี้ค่ะ ปั้นไม่ให้เกินเลนตามานะคะ อย่างนี้ ให้ได้นูนๆประมาณนี้นะคะ เวลาเข้าไปมันก็จะได้แบบปุ๊บพอดีกับดวงตาเลย คราวนี้ดวงตาน้องอยู่นี่นะคะ วิธีการใส่ค่อยๆใส่จากล่างไปบนนะคะ บื้อได้ไหมอะ ได้สิ เกินเกินตามานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราอาจจะใช้ตัวเป็น ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ จะเป็นไม้ ไม้แข็งๆหรืออะไรก็ได้นะคะ ทำการตัดให้น้องดูสวย ตัดกาวความจริงนี้อาจจะใส่เนื้อกาวเข้าไปเยอะเกินนะคะ อืม ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ดวงตาน้องก็จะสดใสขึ้นนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ สวยจังเลย <laughs> ค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปเช็ดตรงขอบนี้ออกนะคะ ให้มันมีให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนอายชิพน้องนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ